สวัสดีครับกับสวัสดีช่องบ่าวหัวล้าน Channel
<laughs>
มาเบิง มื้อนี้สิมาเบิง
เออ
ริมโขง
เออ
ริมตลิ่ง
เอออำเภออะไร
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนู่นคือฝั่งของ
อำเภอท่าบ่อ ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรแซก
ประเทศเลิง
เอ้า ประเทศลาว
หรือประเทศลาว
เออ บ้านยังเกาะหาดกันซา
อ่ะฮะ
ประเทศลาว ที่แซกเห็นอยู่คืออะไรนะ
อันไหน
ขอนไม้กับเรือเนาะ
ใช่ครับ
กำลังลอยลงมา
กำลังลอยแต่งๆอยู่
อันนี้เพื่อนก็กำลังหาปลาใช่ไหมแซก
เมียนเรื่อง
ช่วงนี้ทำไมห่างหายไปนาน ไม่เห็นลงคลิปเลย
พอพ่อไม่มาบ้านจะเสีย
<laughs> ตอนนี้ลอยมาถึงขอนไม้ถึงตรงนี้แล้ว ฝั่งนั้นเป็น ประเทศลาว มีทะเลหมอกด้วย ภูเขาเมืองลาว แล้วก็เมืองลาว
ภูเขาควาย
และเมืองลาว โอ้ ทะเลหมอกยังสวยนะ
สุดหูสุดลูกตาสุดลูกหูสุดลูกตา บอกเลยใครเคยไปรับรอง
ตอนนี้ขอนไม้ กำลังลอยมาอยู่กลางแม่น้ำโขง ไม่รู้ว่าเป็นขอนไม้อะไร มันมาเสร็จ
ตอนนี้กำลังเบิ่ง หาจังหวัด
น้ำไหลเชี่ยวมากเลย
อันนั้นฝั่งของอะไรครับ
ฝั่งของประเทศลาว
มันอ้อมไปหรือ
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น จังหวัดหนองคายตัว
จังหวัดหนองขุย
ไหลลงไปทางใต้ทาง ไหลมาจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้
ทางเหนือ จุดกำเนิดของแม่น้ำโขงก็คือจากภูเขาเอเวอเรสต์
<laughs> มีดราม่าแท้เด้อว่าคลิปนี้ <laughs>
ไม่งั้นก็ภูเขา ไกรลาสเหรอ เคยลาดเหรอ
ภูเขาไก่ละ อันนี้อยู่ที่บริเวณ อย่าง ชุมชนใดแซก
ชุมชน
แก้วพิจิตร
แก้วพิจิตรมั้ง
เทศบาลเมียงท่าบ่อ
เทศมามอทาบอ
อากาศก็ดี โอ้ต้นไม้ต้นหนึ่งเลยต้นนั้นแซก
ไป
ตอนนี้ต้นไม้กำลังลอยออกมา
มัน ตกลงไปนี่เรียบร้อยหาทางขึ้นบ่ได้
<laughs> อย่าตกเด้อแซก แซกชอบทำอะไรที่แบบ
หน้าว่าสูงว่าเสียว <laughs> แต่ว่าไม่ชอบความสูง
หืม ได้แล้วได้แล้ว ได้ไหมอะ นี่ มีคนตกปลานะฮะ
เอาแล้วเอาแล้วเหมือนกับเห็นแล้ว หลุดหรือเปล่า
ได้ไหมได้ไหมแซก ตึกตึกแล้วตึกตึกแล้ว
แล้วตุ้มขึ้นมาเป็นขอนไม้ ช่วงขึ้นมาเป็นขอน
ยังไม่ได้
มันหดเหรอ ล้างไม่ดี ล้างรถไฟ
พูดนะขอนไม่มาเรื่อยๆเลย
ขอนไม้ขอนไม้ ตรงนั้นเหมือนกับเป็นภูเขาที่ที่สุดในโลกเอ๊ะไม่ใช่แหละ มันโคตรยาวเลยสุดลูกหูลูกตา มีรามุ่งราม่าแน่นอน
<laughs>
นี่คือต้นโพครับ ต้นโพ
ลมเย็นดี
และนั่นคือหมูครับกับลิง
อ๋อ
ที่มันเป็นลูกปั้น ตอนนี้เหมือนกับเคยมา
แซกเป็นคนถ่ายนะ เดี๋ยวจะพา ล่องขึ้นไปข้างบน ไปดู บรรยากาศ
บรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ สุดลูกหูลูกกลาง นี่ได้เวลาแล้ว มา
ตอนนี้แซกกำลังขี่รถไป
ครับ ตอนนี้กำลังขี่รถไฟอ้อมบ้าน อะไรไม่รู้ เอาแล้วนะครับ เหมือนกับว่าเห็นภูเขาอยู่ใกล้ขึ้นเลยนะครับ
แซก
ที่ลาว
ล่องเรือ
ล่องรถ ไปดู ที่ประเทศ ที่ มีคนเล่นสเตทด้วยนะครับ 2-3 คันเลยนะครับ นู่นนะครับ โอ้ย3 คันเลยนะครับ ย้อนกลับมา ตอนนี้เอาแล้วนะ โอ้ย ทุกคน เอานะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ใกล้ถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้คือที่ออกกำลังกายนั่นเองนะครับ ออกกำลังกายที่ออกกำลังกาย
เห็นไหมเขาเจ้ากำลังทำคลิป
โอ้
ถ่ายคลิปถ่ายอะไรกัน
ถ่ายคลิปทุกคน เขาก็กำลังทำคลิปกันนั่นแหละ
คลิปลงคลิปเรียว
เออเนาะ เออเนาะ โอ้เขาเลี้ยงอะไรกันทุกคน
ปลากาชา
เอาปลากระชังนะ
เออ
เออ ปลาตายไหม
ปลาตายไหม
มีปลาตายไหม มีไหม
<laughs>
ไม่รู้
มีไหม <laughs> มีอยู่
มีเหรอ
อธิบายสู่เพิ่นฟังตัวอธิบาย
เออ ท้องฟูอ่างลาง
ให้พ่อแม่ FC ฟัง มีน้ำป่าน้ำแดงน้ำ
มี น้ำ
วนไหลมา
ลอยอ่างลางนะ
แล้วก็ อาหารปลาอาหารปลา
<laughs> เออ
อาหารปลา นั่นคือที่อะไร เขาเรียกว่าที่อะไร เนี่ย
ลอก
มันคือโลก
ส่งของส่งอาหาร
ส่งอาหาร
กระชังปลา ได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากน้ำโขงขึ้น แบบเฉียบพลัน
โอ้โห
ปลาตาย
สั้น สั้นพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ครับนะครับครับ
ติดตามน้องแป๊กไปเด้อช่อง
เอาลองไปเลย
น้ำโขง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ตอนนี้น้ำอยู่ที่ระดับใกล้ถึงตลิ่งแล้ว เต็มแม่น้ำเลย
วันนี้เฮาสิมา ปิดคลิปแล้วเด้อครับ ตอนนี้ก็อยู่ศาลหลักเมืองอำเภอท่าบ่อ
เออ
ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออ
ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปเด้อสวัสดีครับ